จารึกสถิติโลก เทนนิสพาณิภัคคว่ำคู่ปรับเก่านัดชิงโอลิมปิกเถลิงแชมป์ใหญ่ที่อังกฤษผงาดง้ำค้ำโลกอีกครั้งสำหรับเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยเมื่อล่าสุดเอาชนะคู่ปรับเก่าผงาดคว้าแชมป์รายการเวิลด์กรังปรีไฟนอล สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้สำเร็จพร้อมจารึกชื่อสร้างสถิติใหม่ให้วงการด้วยการแข่งขันเทควันโดแมนเชสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม เวิลด์เทควันโดกรังปรีไฟนอลที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษเมื่อวันคืนวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม หกสิบหก ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกและดีกรีแชมป์เวิลด์กรังปรี สิบเอ็ด สมัยเข้าร่วมชิงชัยในรอบ สิบหก คนพาณิภัคชนะฟีนิกซ์กูดแมนสาวเจ้าถิ่น สองถึงศูนย์ ยก สิบสามถึงห้า สิบสามถึงสอง ต่อมาในรอบ แปด คนก็ผ่านรุกิเยยินเริมจากตุรกี สองถึงศูนย์ ยก เก้าถึงหนึ่ง และ สิบห้าถึงสอง มาในรอบตัดเชือกก็เบียดชนะดาเนียล่าเปาโลซูซาแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง จากเม็กซิโกไปแบบสุดระทึก สองถึงหนึ่ง ยก รอบชิงชนะเลิศพาณิภัคต้องพบกันอาเดรียนาเซเรโซอิเกลเซียสคู่ปรับเก่าจากสเปนที่เคยดวลกันในรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกมาแล้วโดยในครั้งนี้พาณิภัคก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปอีก สองถึงศูนย์ ยก ห้าถึงสอง ห้าถึงสอง ย้ำแค้นได้สำเร็จสำหรับแชมป์นี้ถือเป็นรายการที่ หก ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ของพาณิภัคต่อจากเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาแชมป์โลกกรังปรี สองพันยี่สิบสาม สนามแรกที่อิตาลีเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จีนเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่จีนและแชมป์เวิลด์กรังปรีสนาม สาม ที่จีนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและยังทำให้รวมตลอดการลงแข่งขันระดับนานาชาติคว้าแชมป์ไปแล้วถึง ห้าสิบเอ็ด รายการที่สำคัญยังเพิ่มสถิติซิลแชมป์เวิลด์กรังปรีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสมัยเป็นสมัยที่ สิบสอง มากที่สุดในบรรดานักกีฬาฝ่ายหญิงเรนียกร้อย